คุยทุกเรื่อง เปิดทุกมุมมองสไตล์สว กับ Senate Corner มุมคิดกับวุฒิสภา พบกันทุกวันจันทร์ สิบห้านาฬิกาทาง Facebook Fanpage ที พี Online สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชน YouTube และ Application TPchannel
ก็เราเอ๊ะเราก็เห็นทหารบ่อยๆ ก็ยังมีความคิดว่าเอ๊ะเราโตขึ้นมา
ครับ
เรา เอ่อรักที่จะเป็นทหารนะ
อ๋อคือ คือ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นฮีโร่อยู่ครับ
ท่านมีแนวความคิด ท่านเองเลยว่าอยากจะเป็นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ผมจำได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
นี่จำวันที่ได้ด้วย
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
วันที่เป๊ะ
ธันวา
ครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สิบวัน สิบคืนด้วยกันที่เข้าไปเดินในป่าเขาแถวสุกิรินแถวนราธิวาสนะครับแถวศรีสาคร
อืม ครับ ครับ
ได้มีการ ผลักดันชนจีนคอมมิวนิสต์มาลายา
ครับ
ค่ะ
มีการปะทะกันหลายครั้งด้วยกันตรงนั้นเนี่ยทำให้ทำให้เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานในสนามในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการ
ครับ
ผลักดันผู้ที่เข้ามา รุกล้ำอธิปไตย
ครับ
ในในทหารราบเนี่ยเราอยู่แนวหน้าเราแบกเป้เรา
อา
ถือปืนเล็กยาวเอ็มสิบหก
รุยเข้าไปก่อน
แล้ว
ครับ
ลาดตระเวนนำหน้าไปแล้วก็มีการปะทะ
เขาเขาเรียกว่า ราชินีแห่งสนามรบใช่ไหมครับโอ้นะครับ
ราชินีแห่งสนามรบนะครับ
เหตุการณ์ไหนที่เป็นเหตุการณ์แบบ ติดอยู่ในความทรงจำ เป็นแบบเหตุการณ์ที่ โอ้โฮ เรียกว่าเสี่ยงต่อชีวิตด้วย แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะรอดมาได้
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ครับ
ไปถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของตอนแบ็คฮอคหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับที่
ครับ
ค่ะ
ผมนั่ง
อ๋อ
จากค่ายเสนาณรงค์กลับไปค่ายสิรินธรนะครับนักบินก็บอกว่าเครื่องยนต์ขัดข้องผมก็หันไปดูเอ๊ะไอ้แบ็คฮอคโรเตอร์หลังทำไมมันมันควันออกดำๆก็เลยถามนักบินเฮ้ยเป็นไรเขา
เออ
ค่ะ
ฝนฝนตกไหมครับวันนั้น
ก็บอกว่า อ่าไม่ตกครับอากาศดีมากอากาศดีมากแต่ว่า
ไม่ตกอ๋อ ครับ ใจตอนนั้นเป็นยังไงครับ?
ก็ ใจตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็บอกว่าเฮ้ยหาที่ลงให้ปลอดภัยแต่อย่าไปลงให้หลังคาบ้านชาวบ้านนะว่างั้นเถอะอย่าไปลงในที่ชุมชน
ครับ อ๋อ ตอนนั้นเป็นเขตชุมชน
ค่ะ
อย่างงี้เหรอครับ?
เออก็ก็ระหว่างทางมันก็เป็นเขตชุมชนบ้างสลับป่าเขาครับสลับป่าเขาก็นักบินเขาก็มีสตินะครับแล้วก็ทำให้เขาเองเนี่ยครองสติได้แล้วก็นึกถึงหลักการทุกอย่างแต่ว่าด้วยระยะความสูงประมาณ
ครับ สลับกันไปบ้าง ป่าบ้างอ๋อครับ ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ฟิตเนี่ย
ค่ะ
สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ยมันก็ลงค่อนข้างจะเร็ว
โอ
แบ็คฮ้อคจริงๆแล้วมันก็จะมีระบบ safety ของมันอยู่แล้วนะครับแต่บังเอิญว่าการร่อนลงเนี่ยมันมันหนีไม่พ้นกับป่ายาง
ค่ะ
กระแทก อ๋อ ป่ายางข้างล่าง
ป่ายางก็โรเตอร์หลังมันก็เลยไปกระแทกเอาเอากับกิ่งยาง
อ๋อ
ค่ะ
มันก็เลยเสียการทรงตัวมันก็ตะแคงลงก็ตัดไปเลยตื่นขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็คงไม่นานนะครับลุกขึ้นมาก็ดูเอ๊ะนักบินปลอดภัย
เออ
ค่ะ
ก็เรียกนักบิน
เออ
อ้าวนักบินปลอดภัยช่างเครื่องปลอดภัย
ค่ะ
ผู้ติดตามอีก สองสาม คนก็เอ้ยปลอดภัยหมดนี่
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาอยู่ข้างนอกเครื่องหมดเอ๊ะมีแต่เรายังยัง
เออ
ดึงขาตัวเองออกจากเครื่องไม่ได้อยู่
เนี่ย นี่ครับภาพเหตุการณ์
ค่ะ
นะ
ครับคุณผู้ชมครับ
อา
อ่า
ในวันนั้น
นี่นะคะ
ครับนี่ก็
อันนี้คือคนเข้าไปช่วยใช่ไหมครับ
ผู้ พี่น้องประชาชนเข้าไปช่วยนะครับ
ค่ะ
มีท่านผู้หญิงคนหนึ่งที่มาตัดยางท่านท่านก็เข้าไปทุบกระจก
อ
กระจก
อืม
ืม
หน้าของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับแบล็คฮอคเนี่ยแล้วก็แล้วก็เรียกเพื่อนมาแล้วก็เอาตัวผมออกไป
ครับ อื้อฮือ
ค่ะ
อ่าเอาตัวผมออกไป
โอ้โฮแล้วเครื่องนี่คือแบบว่าพัง พังเยอะเสียหายมากเลย
ใช่เสีย
ค่ะ
นะครับ
หายมากเลยใช้ไม่ได้เลยครับอันนั้นก็ถือว่า
เออ
อ่าเป็นเป็นอ่าผมว่าเป็นอาจจะเป็นปาฏิหาริย์หรืออะไรสักอย่างนะครับ
ครับ ล่าสุดมีกระแสข่าวครับท่าน อ่าพูดเป็นประโยคนึงออกมาก็เกี่ยวข้องกับทางวุฒิสภาด้วย
ค่ะ
ครับเขาบอก
ค่ะ
อารัฐประหารร้อย
รัฐประหารร้อยครั้งยัง
รัฐประหาร
ครั้งอะนะครับ
ไม่ เท่ากับคดีฮั้วสวนะครับ
ครับ อันนี้ท่านมองว่ายังไงครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมผมอยากจะนำเรียนนะครับที่จริงผมไม่อยากตอบเรื่องเรื่องการเมืองอย่างนี้หรอกครับแต่ว่าเออกระบวนการฮั้วสวเนี่ยมันมันอยู่ที่ ขั้นตอนของกกตในการที่จะตรวจสอบสอบสวนไต่สวนกันอยู่นะครับ
ครับ อา ครับ
ค่ะ
ในขณะนี้แต่ผมรับรองได้ว่าสว นะครับ ไม่ขายชาติขายแผ่นดิน
ส
น่า
เพราะว่ามีขายชาติขายแผ่นดินเนี่ยมีศาลวินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ั้นๆ สั้นใจความ อ
ค่ะ
แต่สวไม่ขายชาติขายแผ่นดินแน่นอนครับ
า
อา เพราะ
พอคนถามว่า เออ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะตอบเป็นหมอ คือตอนเด็ก ๆ อาจจะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้
อืม
ไม่ได้มีอินอะไรเท่าไรหรอก แต่รู้สึกว่าคนเก่งมันต้องเป็นหมอ
อืม
อา คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวมีใครเป็นหมอไหมครับ?
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
คนแรกของตระกูล
โอ
ค่ะ
้ครับ
อา
แสดงว่าคือเราตั้งเป้าตั้งแต่เด็กเลย
ครับ ใช่แล้วพอ
เพราะฉะนั้น
พอโต
อา
ค่ะ
มาก็ เออ มันก็ต้องเป็นหมอแหละ มีวันหนึ่งไปเล่นในบาร์โหนที่ ที่โรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
ครับ
สมุทรสาคร ต้องบอกโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร
อา
แต่เป็นประถมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปกระโดดแล้วตก
อ๋
อุ๊ย
อาแขนหัก
อ ค่ะ
เนี่ยยังหักอยู่
โอ้
ยังมีรอยผ่าอยู่เลยนะครับ
โอ้
ปรากฏว่าไปเจอหมอคนหนึ่งครับ ผมยังจำชื่ออาจารย์ได้เลย
ครับ
อาจารย์หมอธนิต
ครับ
อืม
เป็นหมอกระดูก
ค่ะ
อา
โอ้ อาจารย์รักษาผมประมาณนอนอยู่โรงพยาบาลสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์อะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไป follow up ไปถอดเหล็กที่ดามเนาะ เราได้สัมผัสกับคุณหมอที่แบบใกล้ชิดที่สุดคนแรกคนหนึ่งอะ รู้สึก โอ้โฮ อาชีพนี้สุดยอดจริงๆ
อื
อืม
อันนั้นเนี่ยจริง ๆ เป็นต้นแบบผมได้เลย
ม
ครับ
ว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
เรามุ่ง เรามุ่งเข็มแล้วว่า
อา
เราจะต้องเป็นหมออย่างอาจารย์หมอธนิต
เป็นจุดที่ตัดสินใจได้ชัดเลยว่าเป็นหมอแน่นอน
แน่นอน
เพราะจุดนั้นแบบเจ็บปวด
ใช่
แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งมาช่วยชีวิตเราไว้
ใช่ แล้วอาจารย์เป็นคนใจดีไงครับ
อ
ค่ะ
เออ ใจดีแล้ว
า
โอ้ แหม ถ้าเป็นหมออย่างงี้นี่คนไข้สบายใจแน่อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราก็รู้สึก ย เราก็ impress อาจารย์ตั้งแต่ต้น
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เข้ามาสู่ที่
อืม
การเป็นวุฒิสมาชิกนะครับอยู่ใน
ครับ
สว เนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งที่อยากทำจากนี้ไปก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อยากจะขับเคลื่อน อยากจะทำงานอะไร
ค่ะ
เอาปัญหาที่เคยเจอในกลุ่มสาธารณสุข แล้วก็ที่อยากจะทำต่อในอนาคตนี่มีอะไรบ้างครับ
อืม โอ้ จริง ๆ ทำมาเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกปีนี้ก็ ก็คุ้มค่า
ครับ
คุ้มค่าไปเยอะแล้ว เพราะว่าผมผลักดันได้หลายเรื่องพอสมควร
อา ครับ
ในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยเรา คนจะรู้จัก เอ็น ซี ดี มากขึ้น
ค่ะ
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนาะเราจะรู้จักเรื่อง Lifestyle Medicine อันนี้ก็อนุกรรมาธิการเราเป็นคนทำ
อืม
ค่ะ
เรากำลังจะแก้ไขปัญหาบุคลากร
ครับ
กรรมาธิการสาธารณสุขเองก็มีพระราชบัญญัติหลายฉบับที่พิจารณาอยู่ตอนนี้ก็มีอากาศสะอาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ครับ
ตอนนี้เองผมก็ผลักดันเรื่องเวลาการทำงาน
ค่ะ
อืมครับ
อ่าของชั่วโมงของแพทย์พยาบาลที่มันโอเวอร์เกินไป
ครับ
อันนี้ก็พยายามผลักดันแต่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยก็ไม่ที่ไม่ใช่เรื่องสาธารณสุขเลยก็คือไฮไลท์เรื่องเอ่อ entertainment complex
อ
ค่ะ
อ่าอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ของผมเพราะว่าผมเป็นประธานกรรมาธิการ
า ครับ อา
แล้วก็เราผลักดันเราผลักดันจนจนทำให้รัฐบาลรำคาญ
อืม <laughs>
ต้องบอกว่ารัฐบาลเขารำคาญแล้วสุดท้ายเขาก็เขาก็
ศึกษา อืม
ถอนร่างเอาไป
อ
ค่ะ
นะอาจจะไม่ใช่ว่าเรา
า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ผมเชื่อว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารำคาญมากๆ
อืม
เพราะเราก็เชิญเขาเรื่อยเชิญนายกเชิญ
ค่ะ
เชิญมาคุยมาให้ข้อมูลอะไรในกรรมาธิการ
คือเรามีคำถามอยู่เสมอว่าเราเกิดมาทำไมอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อื
อ่าเรามีคำถามแบบนี้เสมอ
ม ครับ
สมัยที่
วันนี้ได้ครับขออนุญาตครับได้คำตอบไหมครับเกิดมาทำไมในเชิงของวิทยาศาสตร์
อืม
อา
กับในเชิงของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ได้ผมได้ผมได้คือคือก่อนจะบอกว่าเกิดมาทำไมเนี่ยเหตุที่เราต้องมาเกิดเนี่ยเรามาเกิดเพราะความความหลงของเรานั่นน่ะมันไม่ได้ว่าเกิดมาทำไมหรอกมันเกิดเพราะเราหลงนั่นแหละเราหลงว่า
ครับ อา อืม ครับ
เราอยากได้รูปอยากได้เสียงอยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันติด
ค่ะ
อืม
กามอะแหละสรุปมันก็เลยต้องมาเกิดเนาะ
ครับ อืม
อันนี้คือเหตุให้มาเกิดแต่ทีนี้มาเกิดแล้วอยู่ทำยังไงเนี่ยผมคิดว่าสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างวันนี้เองผมก็ไปเยี่ยมคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็งก็เป็นญาติสนิทกันนะ
ค่ะ
ก็มองเขาสักวันเราก็เป็นสักวันพ่อแม่เราก็คงจะเป็นแบบนี้แหละใช่ไหมล่ะมันจะมีใครพ้นไปจากโลก
ค่ะ
อืม
ตายนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ผมก็คิดว่ามันไม่สำคัญน่ะมันสำคัญที่ว่าช่วงที่เราอยู่เนี่ยเราทำอะไรถ้าเราอยู่แล้วเราทำทำทุกวันที่มันคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าทุกวันเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นสำคัญกว่าว่าจะอยู่ไปกี่ปีอยู่ไปนานเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเช็คตัวเองว่าคุ้มหรือยัง
ครับ
อ่าวันนี้ผมอยู่สมมติผมตายเย็นเนี้ย
อา
เออเคยคิดไหม
ค่ะ
แบบเนี้ย
เออ
อืม
คุ้มไหม
ค่ะ
ครับ
เออผมมีคำตอบว่าผมคุ้ม
อืม
ผมคุ้มแล้ว
ผมมี
ฮะ
ครับ
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะท่านสวประเทศไทยมีกฎหมายหลายฉบับนะน้องปินนะท่านส
ครับ
อืม
วนะไม่ว่าจะเป็นพรบป่าไม้พรบ
ครับ
ฮะ
ป่าสงวนแล้วก็อีกหลากหลายพรบเลยที่จะช่วยในการคุ้มครองเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่เหตุใดการบังคับใช้กฎหมายที่ผ่านมามันยังคงมีช่องว่างที่ทำให้มีกลุ่มทุนมาบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่องครับท่านสวครับตรงนี้อยากให้ท่านสวสะท้อนให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
อืม ครับ ครับ ประเทศเราเนี่ยมีกฎหมายสักประมาณหมื่นห้าไม่ได้กฎหมายอย่างเดียวนะมันทั้งกฎหมายกฎกระทรวงมติครมอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม ครับ
เป็นหมื่นคือวันนี้มันมีข้าราชการอยู่กี่แสนกี่หมื่นคนล่ะในประเทศเนี่ยทุกคนก็ต้องมีกฎหมายของแต่ละหน่วยงาน
ครับ
แต่วันนี้ถ้าจะเห็นเนี่ยก็คือไม่ทำอ่ะ
อืม
จะเอาไงอ่ะไปบีบคอเขาเหรอ
อืม ปล่อยปละละเลย ครับ
เกียร์ว่างอย่างนี้
ไปตบกระบาล
อ
หรือเปล่าครับท่าน
เขามันมันยิ่งอ่ะเกียร์ว่างอ่ะอ่านึกออกไหม
า ครับ ครับ
คือคือวันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆอ่ะเชิญผมมาผมก็พูดอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
ไอ้ข้าราชการที่มันไม่ทำมีกฎหมายในมือไม่ทำเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด
อืม
ซึ่งวันนี้ต้องขจัดตรงนี้ให้ได้
อืม
ครับ
ครับครับ
ครับ
กฎหมายมันมีอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบังคับใช้ทีนี้ถ้าบังคับใช้ให้มันดีๆเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์เลยแล้วทำให้ดูให้เห็นแล้วในช่วงหนึ่งที่พอทำพยัคฆ์ภัยมาเนี่ยร่วมกับพญาเสือเนี่ยนะใน
อืม อืม
ครับเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
สมัยนั้นอ่า
เนี่ยนะครับ
อะไรให้เห็นในภาพนะครับ
เนี่ยนะ
ครับ
อืม
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งป่ามันเพิ่ม
อันนี้
มันมีอยู่รอยต่ออยู่ปีนึงนะฮะ
อันนี้ ไปกับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยหรือว่ายังไงครับ
ก็ก็บูรณาการอ่าพยัคฆ์ภัยทำคนเดียวไม่ได้
มีป่าไม้มีทหารไปใช่ไหมครับ พยัคฆ์ไพรฉายานี้ที่ได้มานี่
ฮะ ครับ
คือตอนนั้นทำภารกิจอะไรถึงได้พยัคฆ์ไพรมา
ตั้งชื่อมาเราก็ก็ตอนนั้นให้เครดิตท่านดรธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ท่านอรรถพลเจริญชันษาแล้วก็มีผม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
สามท่านก็มองว่าไอการจะหยุดยั้งพวกนี้ผมก็เสนอว่ามันต้องตั้งชุดเฉพาะกิจ
ครับ
นะเหมือนอย่างเราต้องมีเจมส์บอนด์อ่ะเคย
อ๋อ ครับ
อืม
ดูหนังเรื่องเจมส์บอนด์ว่าเขาจะมีทีม
สายลับ
backup
อ
ครับ
ต้องไปคัดคนมานะ
า ครับ
สุขภาพต้องดีสติปัญญาดีมีความเก่งกาจอาจจะเจ้าชู้นิดหน่อยไม่เป็นไรว่ากันไป
<laughs>
นะอันนี้คือเจมส์บอนด์ไงแต่ต้องเก่ง
ครับ อา
ใช่
นะฮะแล้วก็มีอุดมการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเจมส์บอนด์มันตายนะมันมันไม่สนใจ
อืม
ใช้คนเยอะไหมครับท่านสว
นะ ฮะ ก็คัดคนมาไม่เยอะไม่ได้เยอะมีมันมีพยัคฆ์ไพรนะฮะคู่กับพญาเสือ
อืม ครับ
แล้วก็มีฉลามขาวที่สำคัญคือต้องต้องมีจิตวิญญาณที่จะต้องทำเพื่อประเทศชาติแผ่นดิน
ครับ
อืมครับ
นั่นแหละอันนั่นแหละเราทำอยู่ช่วงนั้นเนี่ยสัญญาณมันบ่งบอกมันมีนิติวิทยาศาสตร์อยู่ว่าปีหนึ่งป่ามันเพิ่มมีอยู่ปีหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์
อืม เกิดจากชุดชุดพยัคฆ์ไพรเนี่ย
เพิ่มเพราะว่าชุด พยัคฆ์ภัย
ใช่เพราะว่าไอ้พวกในทุนมันถอยไงถอยกลับบ้านกลับช่องมันอยู่กรุงเทพก็กลับมากรุงเทพอยู่ฝั่งธนก็ไม่ขึ้นไปบุกป่าเพราะ
ใช่ไหมครับ? อืม ครับ
อืม
ในทุนส่วนใหญ่ก็ไปจากแถวๆนี้หมดแหละ
อ๋
สองฝั่งแม่น้ำเนี่ย
อืม
อ
นะ
ครับ
อ่ามันก็ถอยลงมาพอถอยลงมาต้นไม้เนี่ยป่าไม้เนี่ยพอไม่มีใครไปยุ่งมันฟื้นตัว
ครับเอ่อ
ใช่
คนส่งเข้ามาถามนะครับ บอกว่าเวลาต้องเปิดฉากบู๊เนี่ย เกรงกลัวหรือว่ากังวลว่าเจอผู้มีอิทธิพลบ้างไหมครับ
อืม
ส่งคำถามมา
คือคือเรื่องความกลัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืม
อืม
เอ่อผมพูดจริงๆนะในช่วงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อ
ต้องคิดแบบนั้นก่อนเลย
ครับ คือทำทุกวันเหมือนว่าไม่ ไม่กลัวตายครับ
อ่าอ่าผมผมเอาหลักผมผมอย่างนี้เอ่อทุกคนเนี่ยผมเชื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีพระสงฆ์องค์พระเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวผมนี่ไม่มีแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะมันหลุดพ้นไปช่วงหนึ่งตอนนั้นที่ทำเนี่ยเพราะช่วงนั้นก็กลัวไงพระสงฆ์องค์พระเจ้าเต็มไปหมด
อืม
จนตอนหลังเนี่ยก็ไปศึกษาไปเอาเอ่อคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา
ครับ
วันหนึ่งมันก็หลุดโพ้ไปเลยแล้วมันก็ไม่กลัวละเรื่องความตายเพราะเกิดแก่เจ็บตายมันต้องมี
อืม
ครับ
อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยเราตายไปแล้วถ้าเราไม่คิดแบบนั้นเนี่ยเราทำไม่ได้
ไม่กล้าลุยไม่กล้าบู๊ครับ
ไม่ได้ วันนี้เราก็พยายามหาสานุศิษย์นะที่จะถ่ายทอดไอ้วิชาเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย
ครับ
ครับ
เฮ้ยอย่าไปกลัวนะแต่ว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ
อา ครับ
ช่วงนั้นก็มีทั้งโดนขู่โดนตามมีหมดนะมีทุกอย่างแหละนะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่ามันก็อาจจะด้วยบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งซึ่งเราศรัทธาท่านนะฮะ
ครับ
ครับ
วันวันนี้ผมก็เลยไม่มีละไอ้แก้วแหวนเงินทอง แม้กระทั่งเครื่องรางของขลังในตัวไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่ยึดติดแล้ว
ละไม่มีไม่มีละไม่มี
พกติดตัวเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ในช่วงที่ทำเรื่องงานพวกนี้แหละพยัคฆ์ภัยเนี่ยมันก็หายไปเลยละอ่า
อา ปกติคนอยู่ป่านะ ต้องมี
อา
อ่า
แบบว่าเครื่องรางของขลัง
ไม่มี
จะได้เหนียวเหนียว
อ่า
ฮะฮะฮะ
อาจะได้แบบ
นหนังหนังเหนียว
ไม่มี
อะไรอย่างงี้
โชคลางหน่อย
มีแค่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจ
ครับ ท่านมีเรื่องของญาณวิเศษ
โอ้โฮ
ที่มีลักษณะของทะลุมิติได้ด้วยนะ
จริงหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวต้องขอต้อนรับก่อนเลยค่ะ ท่านสวพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์หรือสวพี่ตั้งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ตั้งครับสวัสดีครับผม
นี่ เสียง ปรบมือเกลียวกราวนะคะเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้ได้รู้หลายเรื่องแน่นอนนะคะ
ครับผม อา
แล้วก็เราจะไม่มาคุยแบบเครียดในรายการนี้
เริ่มต้นจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งครับต้อง
ค่ะ
ครับ
บอกอย่างนี้ครับแต่เมื่อกี้ที่คุณคุณปิ้นบอกว่าผมเป็นอาจารย์เดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงคือสมัยเรียนมัธยมกับประถมเนี่ยคือเรียนได้ค่อนข้างกลางๆ
ค่ะ
อา ปกติ
เกรดเฉลี่ยสองนิดๆต้องเกรดสี่
คนเป็นอาจารย์นี่ส่วนใหญ่ต้องแบบเรียนเก่งเป็นเด็กหน้าห้อง ใส่แว่นตาเกรดสี่แล้วเป็นอาจารย์นะครับอา
ใช่ใช่เกรดสี่นะเออประมาณนั้นผมผมไม่ใช่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับผมต้องบอกว่าตอนสมัยเรียนมัธยมนี่คือเกรดไม่ไม่ดี
ครับ
จนเข้าเข้ามห้าเนี่ยเขาสอบเอ็นติดเอ็นทานติดและเอ็นทานติดไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ติดที่หนึ่งประเทศอะ
โอ้โฮเก่งมาก
ลงหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนมันจะมีหนังสือพิมพ์ชื่อวัฏจักรการศึกษาอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเขาลงน้ำปกเลยครับผมเคล็ดลับแล้วกันเคล็ดลับผมบอกเคล็ดลับให้คือจริงๆถามว่าเราเรียนเก่งได้ยังไงว่าเราไม่ได้แบบสมองอะไรจะฉลาดไบรท์ขนาดนั้น
ครับ อา ครับ
แต่จริงๆหลักการผมคือเวลาผมเรียนแล้วอะผมต้องสอนเพื่อนได้เนี่ยบางทีเด็กชอบถามผมนะเฮ้ยจะเรียนแคลคูลัสไปทำไมในเมื่อคุณไปจ่ายตลาดคุณไม่ต้องใช้อะ
ครับ อา เหมือนเหมือนสอบ กพ. เป็นข้าราชการเนี่ยจะต้องแบบใช้คณิตศาสตร์แบบซับซ้อนมาก
เอา ถูกถูก อะไรอย่างนั้นนะคือผมจะไม่เหมือนคนอื่น
อา ครับ
เวลาเรา hurt หรือว่าเราทำอะไรที่เรารู้สึกแบบมันพลาดไปแล้วอะ
ค่ะ
อา
ผมจะไม่กลับไปย้ำในจุดที่มัน hurt อะ
อ
ไม่มานั่งฟูมฟายเห
ผมต้องมองว่า
า
รอคะ
คนที่มาเจอเราคนใหม่หรือว่าเราต้องมาเจออีกรอบนึงต้อง
อา
ค่ะ
หาวิธีแก้ให้ไม่ให้ซ้ำรอย
ใช้คำนี้มึงมึงต้องเสียดาย
อื
อ๋อ
ม
เฮ้ยมึงต้องเสียดาย
ต้องเสียดาย
อืม
เออผมใช้คำนี้ครับคุณต้องเสียดาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมอะ
อ
อา
เออว่าคุณแบบไม่เอาผมวันนั้นอะ
า
ครับ
เพราะว่าผมมั่นใจต้องทำทำให้
แต่ ถ้าน้องๆดูอยู่อันนี้เป็นหลักคิดที่ดีมากนะเพราะว่าบางคนเวลาที่เลิกกับแฟนเวลา
ดีเลยครับ
hurt คือทำอะไรต่อไม่ได้เลย
อืม
ถ้าเรายิ่งทำตัวแย่เขาก็จะบอกเออก็ถูกต้อง
อา
ดีแล้ว
แล้วไง
อ
ที่เลิกอะไรอย่าง
ก็ถูกต้อง
า
งี้
แล้วนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำตัวดีขึ้นเนี่ยแล้วมันดีจนที่แบบคาดไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้
อา ครับ อืม
อืม
ก็ดีขึ้นก้าวหน้าไปไปเดินหน้าไปได้เรื่อย
นะครับ ดีขึ้นก็มาก ไอเรียนกฎหมายเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องท่องเว้ย
ๆ อืมต้องจำต้องท่องครับ
ถูกไหม เฮ้ยมันต้องจำเปล่า ความเป็นจริงคือมันต้องเข้าใจเป็นหลักเราก็ไม่เราก็ไม่ได้แบบคนแบบความจำอะไรดีมากหรอก
ครับ
แต่เราต้องท่องไงหลังจากนั้นผมก็เริ่มไปลงทุนเรื่องคอนโด
คอนโด
อืม
ก็ซื้อคอนโดครับผมเคยซื้อที่เยอะที่สุดเลยนะครับไปเหมาที่ภูเก็ตมาประมาณเก้าสิบห้อง
ค่ะ โอ
โอ้โฮ
้
เหมาเก้าสิบห้องแต่แต่แต่ไม่แต่ผมไม่ใช้เงินสักบาทนะ
ห้องละ ห้องละกี่บาทครับ?
อา
อ๋อ
เหรอครับ โอ้เก่งนะ
วันนี้เรื่องนี้ต้องรู้ถ้าเราเล่าในเรื่องนี้ยาว
สุดยอดแสดงว่าเครดิตดี
ขอต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง
เครดิตดีมาก <laughs>
<laughs> คือนี่เป็นเทคนิคเลยคือมันอยู่ที่การเจรจาต่อรองเราต้องรู้เขารู้เราก่อนว่าเขาเขาอยากได้ตังค์เราเราย่อแล้วกัน
อา
ค่ะ
เราย่อกันก็คือมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยล้านผมจ่ายเขาร้อยล้านแต่ใช้เงินจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวเองไม่ได้ใช้เงินสักบาทตัวเองนะ
อา โอ
ขายห้มดภายในยี่สิบขายหมดสิบสองชั่วโมง
โอ้โฮเก่งมาก
ผมให้ทุก
ขอปรบมือให้กับ
ผมให้ทุกคนว่ะ
เอ็ม
<laughs>
วี พี ใน
เพราะอะไร ไม่ผมถามคุณปิ๊นไม่เอาเหรอคุณปิ๊นเหลือเจ็ดแสนเงี้ยห้องหนึ่งเจ็ดแสนเพื่อนผมบอกมีอีกไหมอยากได้ห้าห้องสิบห้องมีผู้ใหญ่มาเคยมาถามว่าเราเป็นนักคณิตศาสตร์
โอ้โฮ เออ อา ไงก็ได้อา
อืม
แล้วก็เฮ้ยช่วยดูกฎหมายดีๆ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยสวที่บอกว่าหัวกันน่ะทำได้จริงเปล่า
อา ครับ
อา
อ่าโอ้เข้าทางเลยผมคณิตคณิตศาสตร์มันถามว่าคำนวณได้ไหมคำนวณได้
ค่ะ
อันนี้มีคุยกันตั้งแต่ก่อนก่อนจะเลือก
คุณเป็น ผมศึกษามาแล้วผม
อื
ครับ
ศึกษามาแล้วถามว่าคุยคุยไหมรู้
ม
ครับ
เรื่องไหมถามว่าหัวได้ไหม
ค่ะ
ผมบอกว่าจะหัวได้ไม่ได้มันอยู่ที่คุณต้องรู้จำนวน
ค่ะ
อา
จำนวนของคู่แข่งอะเท่าไหร่
อ
อืม
ถ้าคุณไม่รู้จำนวนคู่แข่งคุณไม่มีทางหัวได้ผมเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปัญญาครับแล้วผมก็สวดชินบัญชร
า อา
ทุกวันวันละเก้าเที่ยว
จนมีข่าวมาว่า ท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการมุดการถอดจิต
วิญญาณ
การอะไรเนี่ยนะฮะที่อาจจะหลอน
อ๋อนี่เราเข้ารายการ
ๆขนลุกหน่อยนะฮะ
เข้ารายการแบบว่าลึกลับ
ที่บอกทะลุมิติ
ลึกลับ
ทะลุมิติไปเจอสมเด็จ
<laughs>
ครับ
พุฒาจารย์โตพรหมรังสี
อ๋อไม่ขนาดนั้นฮะ
ถึงขนาดนั้นไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นครับต้องบอกเป็นเริ่มต้นจริงๆแล้วอ่ะผมผมเชื่อว่าที่ผมอยู่ทุกวันนี้แล้วผมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์จากรถผมเคยคว่ำแล้วขากลับเข้ากรุงเทพประมาณสองทุ่มรถคว่ำเลยนะฮะล้อหงายสี่ล้อวิ่งข้ามฟากด้วยแต่ไม่ตายไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ย
เป็นยังไงฮะเรื่องนี้ ครับ อา ครับ โอ้โฮ ไม่หักกระดูกอะไรไม่หักไม่เป็นไร
ชั่ว ไม่เป็นไรเลยครับ
ค่ะ
เลยครับ
นะครับไม่เป็นไรเลยนะครับรถพังแต่ว่าตัวเองไม่เป็นไรนะครับเพื่อนที่นั่งมาก็ไม่เป็นไรด้วยนะ
ค่ะ
อ่าคนขับมาด้วยไม่เป็นไร
แล้วที่ว่าทะลุมิติอะไรนั้นไปเจอไม่มี
ไม่มีครับเคยเจอแต่ว่าอย่างอย่างที่ผมเคยไปที่ที่ที่เคยไปแล้วเจอจริงๆก็คือ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไปเอาไปตามไปตามหาพระพระองค์หนึ่งที่ถูกอยู่กรมศิลปากรแล้วคืนแล้วผมก็คือได้ได้แบบมาเหมือนกับองค์ท่านเข้าฝันอันนั้นเคย
ครับ ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้น้องๆนะครับที่ไม่ว่าจะกำลังเป็นเยาวชนหรือเป็นอ่าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยคือเวลาเราทำทำอะไรแล้วแต่เนี่ยเราต้องคิดว่าทำวันนี้ให้มันดีที่สุด
ค่ะ อืม
ตั้งใจทำวันนี้นะครับโฟกัสไปเลยครับคือไม่ต้องไปไม่ต้องไปมองว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจอนาคตไม่ต้องสนใจอดีตสนใจแค่ปัจจุบัน
ค่ะ
อนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอดีตคือผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับนะครับปัญหาอะไรที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับของเราหรือว่ามันเนี่ยเราก็มองว่ามันสอนอะไรเราแต่ไม่ใช่ไปอยู่กับมันเราต้องเปลี่ยนใหม่เราต้องมองว่าเราต้องทำวันนี้ให้ให้ให้จนไม่ต้องกลับไปคิดในอดีตและไม่ต้องไปคาดว่าอนาคตจะเป็นไงถ้าเราทำวันนี้ดีอนาคตต้องดีแน่นอน
ค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสามที่บอกว่ากล้าฟาดกลางสภามาหลายเรื่องแล้ว หัวข้อเราบอกว่าเป็นพันธรักษ์สึนามิด้วย
อืม อืม
ทีนี้พอปี
ค่ะ
สองห้าสี่เจ็ดอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบหก ธันวา สองห้าสี่เจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิขึ้นที่หก
อืม
จังหวัดอันดามัน
ค่ะ
ครับ
เอ่อ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองต้องไปช่วย เพราะหลายๆที่ก็เป็นอาสาสมัครทุกที่ที่มีภัยพิบัติหรือมี
ค่ะ
มีความวุ่นวายก็จะไปช่วย
ครับ
เอ่อ ทุกเช้าเนี่ยเด็กๆหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงที่ ที่ไปช่วยฟื้นฟูจิตใจคนในแคมป์อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ลุกขึ้นนั่งร้องไห้ทุกเช้า
อืม
เราก็ถามเราว่าสึนามิคืออะไร
ใช่ครับ
อืม
ทำไมพ่อแม่หนูตาย ทุกคนตอนนั้นแทบจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสึนามิเลย
อืม
รวมถึงอาสาสมัครที่ลงไปด้วย แม้แต่อาสาสมัครเอง เราก็ยังต้องวิ่งขึ้นไปหนีอยู่บนภูเขาข้าม ข้ามคืน
อืม
เพื่อที่ ที่จะรอให้เสียงคลื่นมันสงบ คิดว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเรื่องของพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
จริงๆพิพิธภัณฑ์มันไม่ใช่เรื่องของการเก็บของเก่า
อา
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ แต่มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถเป็นเรื่องของความรู้ เรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของเทคโนโลยีได้
ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้แนวแนวคิดการทำพิพิธภัณฑ์แบบนั้นเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ไปถึงจุดนั้นเมื่อกี้บอกว่าก็คือไปช่วยไปลงจิตอาสา
ค่ะ
อยู่ที่นั่นอยู่หลายวันไหมคะทำงานหน้างานตอนที่เกิดสึนามิขึ้น
อา
จริงๆเรื่องของการฟื้นฟูสึนามิทำเป็นปีๆค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็พอเกิดเหตุก็คือลงไปเลย
ค่ะ
ลงไปวันที่สามหลังเกิดเหตุการณ์
ลองดูซิเพราะว่าอ่า
ไม่มีแผ่นดินอยู่กันแล้วใช่ไหมคะ
นี่
มันก็คือบ่อนค่ะท่านประธานนโยบายสิ้นคิดค่ะคิดได้ยังไงคะท่านไม่มีปัญญาทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมคะเอาใครก็ได้เข้ามาบริหารประเทศเงินในระบบเศรษฐกิจไม่พอก็กู้มาแจกมาจ่ายให้ใช้กันพอจัดเก็บรายได้ไม่พอก็เอาสิ่งผิดกฎหมายมาเป็นรายได้ไม่เอายาเสพติดมาทำให้ถูกกฎหมายให้หมดเลยล่ะคะจะได้เก็บภาษีจากผู้ค้ามีรายได้พอกับการบริหารประเทศอันนี้ดิฉันประชดนะคะอย่าทำถ้าทำนี้สิ้นคิดมากๆเลยค่ะแค่นี้ก็สิ้นคิดพอแล้วค่ะคือทุกวันนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสวอย่างเดียว
อืม
เข้ามาทำหน้าที่แทนประชาชนคนไทยแล้วก็สิ่งไหนที่ประชาชนอยากให้เราพูดก็อยากจะสะท้อนสิ่งนั้นไปถึงรัฐบาลถ้าเห็นว่าเป้าหมายแล้วมันไม่ใช่เพื่อประชาชนอ่ะก็
ค่ะ
ครับ
ควรจะหยุดให้มองประชาชนเป็นหลัก
ครับ
เมื่อไหร่ที่ทุกคนหันมามองว่าเป้าหมายเพื่อชาติกับประชาชนอ่ะประเทศเราไปได้ไกล
ค่ะ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่มีคำว่าคาสิโนมีมีคำว่าการพนันเข้าไป
อ่า
อืม
ค่ะ
มันก็จะไม่ใช่สิ่งที่ได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่า
อา
เราต้องใช้งบประมาณชาติเท่าไหร่ในการฟื้นฟูสังคม
ครับ
ค่ะ
ให้กลับมาอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ที่ควรจะเป็นทุกวันนี้เรายังมีการพนันออนไลน์กันไม่พอใช่ไหม
กลัวบ้างไหมคะเพราะว่าเราฟาดแรงเหมือนกันค่ะ
เอาจริงๆคือไม่เคยกลัว
อืม
ค่ะ
อะไรที่เป็นความถูกต้องไม่เคยกลัวเลยเพราะถ้าเรายืนอยู่กับคำว่าความถูกต้องไม่ว่าเราจะเจออะไรที่ไม่ดีแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเราก็ภูมิใจในตัวเองว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว
แซวมาบอกว่าอยากเห็นท่านสวพูดใต้อ้ายแหลงใต้หน่อยได้ไหมคะสมมติว่าอาจจะมี เอฟ ซี ชาวใต้ฟังอยู่ค่ะนะคะค่ะ
ค่ะแรงแรงจับค่ะแรงจับ
<laughs> แรงชอบใช่ไหมเออ
ค่ะเป็นเป็นคนนครนะคะนครศรีธรรมราชค่ะก็เป็นคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะฉะนั้นแรงใต้ฉับพืชค่ะไม่ต้องห่วงค่ะถ้าใครอยากแรงให้มาที่สภาได้นะคะยินดีแรงด้วย
ค่ะ ค่ะ นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เจอหน้าก็ทักทายภาษาใต้ได้ว่าคน
น้องจอมก็เป็นคนใต้นะ
คนใต้เหมือนกัน
ลอง ลองสัมภาษณ์เป็นภาษาใต้ดูได้ไหมครับ
ไอ้ยะ แรงมาพลือดีอะดีนี่ <laughs> แต่ว่าภาษาใต้เนี่ยก็
<laughs> ขอขึ้นซับไตเติลให้พิธีกรชายด้วยนะ
ก็ <laughs> และอย่างไปอยู่ที่พังงา
ค่ะ
ค่ะเขาจะพูดเป็นยังไงบ้างอีกสำเนียงหนึ่งไหมคะต้องมีแบบเสียงท้ายๆห้อยๆนิดนึงเขาแซวกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ประเด็น <laughs> เราอย่าไปล้อเขา
<laughs> ไม่ เป็นเสน่ห์เขาชื่อเป็นเสน่ห์เพราะเวลาเพื่อนๆมาพูดเนี่ยก็จะเราก็บอกเออมันเป็นเสน่ห์นะมันต้องมีแบบอ้าวมีเอลแบบเหมือน
เป็นเสน่ห์
ค่ะ
ลากเสียงใช่ไหมคะอ่าใช่ไหม
โอ้โห อายุพังงาโอ้เออ
เอออ่าเห็นไหมจะมีแบบเอกลักษณ์ของแต่ละ
อายุ
ใช่
แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละจังหวัด
เป็นเหมือนเป็นภาษา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ท้องถิ่นเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ใช่
ก็ขอบคุณมากนะคะคนพังงาที่ว่าจริงๆแล้วเจก็ไม่ใช่เป็นคนพังงาแต่ไปอยู่ที่นั่นยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่อยู่พังงาก็ได้รับความต้อนรับอย่างดีจากคนพังงานะคะจนถึงวันนี้แล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่ได้กลับพังงาค่ะก็ภูมิใจที่ได้บอกทุกคนว่าเป็นสวที่มาจากจังหวัดพังงาค่ะก็ขออาศัยอยู่ด้วยตลอดชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สว หัวใจชาวนาของเราเป็นใครเป็นไม่ได้ค่ะขอต้อนรับนะคะท่านสวเดชานุตาลัยหรือว่าพี่สวเดชพี่เดชานะเพราะว่าหลายคนเนี่ย
Senate Corner ครับ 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 พี่เดชาสวัสดีครับ
บอกว่า
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับเมื่อกี้ก่อน
ผมยังทันยุคควายนะย่า
ค่ะ
อืม
ผมเนี่ยเขาไถไถควายเนี่ยไถให้มันป่ากกหายเข้าไปเลย
ไกล
ค่ะ
แล้วกว่าจะออกมาอีกทีนึงนะคิดดูแล้วกัน
เลย เออ กี่วันนี้ก็ยังทำอยู่
คือเราจะนึกว่ากรุงเทพอาจจะมีแต่ตึกรามบ้านช่องเนาะแต่เขาจริงท่านบอกว่ามีต้อง
อ่า คือ คนต่างจังหวัดอาจจะมองเห็นว่าเออมีแต่
รอบนอกอะ
อืม
ตึกรามบ้านช่องเจริญแล้วไม่น่าจะมีเรื่องของการทำนาแล้ว
โอ้กรุงเทพมันตั้งห้าสิบเขตนะ
ค่ะ
เออ
อืม
ห้าสิบเขตรอบนอกกับรอบนอกแล้วกรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่นาทำนาได้มากกว่าหลายๆจังหวัดในประเทศไทยนะ
ยังมีพื้นที่ ครับ
ต้องมี
มี ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
น่าจะ ประมาณสักไม่เกิน สองสาม ปีอ่ะ
ฮะ
เพราะเรารถปิกอัพไปดูเครื่องสูบน้ำมันจะเป็นรถสี่ล้อที่สูบน้ำอยู่ไม่มีไฟ
ครับ
เราก็ไปเอารถ
อืม
เอาจากรถคันไหนกลับไปก่อนเราก็ต้องคิดนะที่เรามาคิดว่าถ้าเอารถที่ไม่มีไฟกลับไปทีหลังเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็น
อืมครับ
ตอนนี้ยังพอเห็นอยู่บ้าง ก็เอาคันที่ รถสี่ล้อ สี่ล้อที่ไม่มีไฟกลับเข้าบ้านก่อน พอกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเดินไปกิโลนึงไปเอารถซึ่งอยู่ปลายนาไปไม่ไกลประมาณสิบวาได้ป่ะ
ครับ
หมามันก็วิ่งตาม แซงแทกเราแล้วก็แซงไป
อืม
ค่ะ
ครับ
วิ่งไปได้นิดเดียวมันมันหยุดแล้วมันก็ชะงักเงี้ย
อ่า
ค่ะ
เราก็อะไรวะ
หมาเจออะไร
เออหมามันเจออะไร
อ่า
เราก็ไฟฉายส่องไอ้เห่ากำลังอย่างนี้อยู่เลย
โอ้โ
อ่าว่า
โอ้โห
หเดาไว้ละเดาไว้ใน
แล้วเมื่อกี้กำลังลุ้นเลยว่า
กำลังอย่างนี้อยู่เลยเนี่ยโอ้โหเราใจหายวาบเลย
ใจละ ครับ
ค่ะ
เออ
ถ้าหมาไม่วิ่งมาเสร็จ
เออ
คือเขาแผ่
ผม
จะ
แม่เบี้ย
โดนแน่
โดนฉก
รอแล้วใช่ไหมคะ
เออผมก็
ประสบการณ์สุด
อืม
เลยมีดเฉาะหัวซะ
หวาดเสียว
จำไว้เลยชาวนาเป็นอาชีพที่สอนไม่ได้และอย่าไปสอนเขา
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะท่านเป็นคนลงทุนเองสมมติท่านทำนานะ
ค่ะ
อ่า
ท่านรู้แล้วฤดูนี้จะปลูกข้าวพันธุ์อะไร
อ่า
ครับ
เดี๋ยวฝนจะมาเมื่อไหร่น้ำจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะรอด
อืม ครับ
อ่าถ้าคุณไปบอกให้ปลูกข้าวพันธุ์นี้นี่มันดีมันราคาดี
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าน้ำมาไม่ทันทำไงใครรับผิดชอบ
อ๋
อืม
ชาวนานี่เป็นอาชีพที่สอนไม่ได้จำไว้เลยนะ
อ
ครับ
เพราะเขารู้เองว่าพื้นที่เขาบริบททำยังไง
อ่า
เหมือนผมเนี่ยใครอย่ามาสอนผมนะผมทำนาเนี่ยผมรู้ว่าผมจะต้องปลูกข้าวพันธุ์อะไรเดือนนี้เดือนนี้แล้วผมจะเกี่ยวเมื่อไหร่
อ่า อ่า
ของการเติบโตของข้าวที่เราทำมาตลอดเราก็จะรู้ระยะเวลาเลย
ฮะ
น้ำเย็นเนี่ยทานแล้วมันจะไอแล้วเนี่ย
<laughs>
I love you ป่ะ
I love you นะฮะ
นี่ ขอขอกดนิดนึงนะ
ไปยิงมุกเฮ้ย
อ่า
<laughs> I love you
สวมมุกนิดนึง
เอาของเล่นใหม่ ผมบอกพวกผมเลยบอก ถ้าถ้ามาจากสาขาอาชีพนะ
ครับ
ผมจะไปเป็นสว
มั่นใจ
แล้วผมได้เป็นแน่แล้วสมาเฉพาะสมาชิกสมาคมชาวนาผมต้องแปดหมื่นกว่าคนแล้วนะ
ถ้าถ้าเรื่องทำนา ค่ะ
อื
คิดดูแล้ว
อ๋อ
ม
กัน
ครับ
แสดงว่าถ้าเรื่องทำนาต้องนึกถึงพี่
แล้วผม
ต้อง
เดชาว่าอย่างนี้
ผมช่วยกันจนไม่รู้จะช่วยยังไงชาวนาทั่วประเทศจะช่วยกันเรียกร้องอะไรต่างๆมีบทบาทมากมายผมเนี่ยนะ
ใช่ ครับ ครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักผมแต่คนที่ระดับแกนแกนนำหนักๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติทุกคนมามาด้วยบริสุทธิ์เข้ารอบไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
จะต้องรู้จักกันเวลา
ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันน้อยไปหน่อยเนาะน่าเสียดาย
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่
<chuckles> เวลามีจำกัด
ยังไม่ได้เล่นในนี่เท่าไหร่เลยเนี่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 ย
อยาก
<laughs> แต่ก่อน
<laughs> ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทองแท่งเลยค่ะน้อง
อ้าว
ทองแท้ครับ
ทองแท่ง
<chuckles> แขกรับเชิญพิเศษเรามาแล้วครับ
โอ้ย
นี่ครับ
<laughs> น่า
อา
รักนะคะอันนี้เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัว
เอา เอาของเล่นเลย
มาหาคุณพ่อครับ
ของเล่นเร็ว
ชื่อน้องทองแท่งนะครับ
เลี้ยงมานานหรือยังคะท่านคะ
แล้วน่าจะประมาณเท่ากับเท่าอายุเอ่อผมเป็นสวได้ประมาณสักไม่กี่เดือนนะมั้งมา
ครับ
ทักทายอยากเหมือนอยากเหมือนอยากพูดแล้ว
ทองแท่งครับสวัสดีครับก่อนมันหนาวก็เลยหัวฟูๆหน่อยปกติจะไม่อย่างนี้หรอกปกติจะไม่อย่างนี้
อา อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องเขิน
ครับ
ครับ
กล้องหรือเปล่า ถ้าไม่เขิน
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ เป็น
ซันคอนัว
Sun Conure
สันคอนัว
ซันคอนัว
ค่ะ
กินข้าวกับพี่เดชาด้วยเลย
เนี่ยคน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ดูมันเยอะกว่าผมอีกเนี่ยเออโพสต์เรื่องนกเรื่องอะไรเงี้ยนะให้นั่นเงี้ยนะโหคนดูเจ็ดพันแปดเก้าพัน
ครับ อา อืม
ที่เราพูดเรื่องมีสาระเนี่ย
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
อันนี้นัดตีมแต่งตัวมาสีเดียวกันหรือเปล่า
เฮ้ยนี่
อ
เอ
เฮ้ย
าสีโทนเดียวกันมี
อไงล่ะ
เอฟ ซี ด้วยนะ
ฟันดีมากไม่ต้องกลัว
ฟันดีมาก
อันนี้คือเขินมันจะทำยังไง ไม่สู้กล้องก็เลยหันมาคุยกับพ่อดีกว่า
อา อา
อืม
ครับ ครับ
<laughs> ก็ต้องฝากถึงหลายๆหน่วยงานและคนที่เกี่ยวข้องเนาะกับพี่น้องชาวนา
ครับ
เพราะว่าท่านเองเนี่ยก็ดันสุดชีวิตแล้วแต่ว่า
ช่วยเต็มที่เป็นปากเป็นเสียงให้
ท่านหนึ่งคนอาจจะไม่ได้แบบว่า
เอาส่งท้ายหน่อยคนละ
ครับ
สู้
ที
สู้ได้พอ
<laughs> ครับ
อ่าคนละทีส่งท้ายหน่อย
ค่ะเป็นกำลังใจให้
อ่า
ถ้าพี่
พี่น้องชาวนา
พี่เดชาชวนน้องทองแท่งมาปิดรายการด้วยครับ
ปิดรายการด้วยกันไหมคะ
ทองแท่งครับมานี่มา
มาปิดรายการด้วยกันหน่อยมา
มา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 เออมาแล้วมา
อ่าดูซิดูซิ
ทองแท่งครับมานี่อย่าเช็ดปากสิลูก
ไป
มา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 นี่มา
<laughs> อ
น้องแท่ง
เลยปิดรา
าปิด
ครับ
ยการแล
รายการด้วยกันห้น่อย
วปิดรายการแล้วครับ
อ่านะคะวันนี้ต้อง
กดกดกิ่งนิดกิ๊ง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 
อา
ขอขอบพระคุณค่ะท่านสวเดชานุตาลัยแล้วก็น้องทองแท่งที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะวันนี้ที่ให้
ครับ
ครับ
ด้วยความรู้แล้วก็มุมมองจากมุมมองของชาวนาหัวใจชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะค
ใช่ครับ ครับขอบพระ
ครับสวัสดี
ะ
คุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี